Hollywood Game Night Thailand
มาครับเรายังอยู่กันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงยี่สิบ นาทีทางช่อง สาม เอช ดี อ่ะเรามีคำถามจะถามคุณแจ็คกี้คนในรูปนี้รู้จักไหมครับขึ้นรูปสิ
เฮ้ย
งานเมื่อวานเหรอ
อุ้ย มีซิกแพคว่ะ
คุณไปเกี่ยวข้องอะไรกับบัวขาวครับ
ไอ้ ปอนตัวย่อตัวย่อปอน
โอ้ไม่ต้องย่อ
เอ
ไม่ต้องย่อ
ก็ได้ถ้าจะขนาดนี้
อย่ อย่อย่อขนาดนั้นเลยคุณคิดเห็นยังไงกับหุ่นของเขาบ้างครับตอนนี้
ดีนะว่าไปดีนะว่าไป
ว่าไป เออคุณมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับ
โทรกลับด้วยจ้าโทรกลับด้วยจ้า
อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
เป็นโรคไม่รับโทรศัพท์
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็อาจจะกำลังฟิตกำลังอะไรไม่ได้ยินอยู่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อใช่ใช่ก็เดี๋ยวรอสักสามวันห้าวันเดี๋ยวเขาก็โทรกลับมาเอง
เฮ้ยจริงเหรอเขาไม่โทรกลับเลยเหรอ
เขาเป็นคนไม่โทรกลับทันทีเหรอ
ไม่ไม่ไม่
แล้วไม่รับสายด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
หรอ
เขาอาบน้ำหรือเปล่าครับ
แล้วคุยกันยังไงคุยกันยังไง
ไม่ได้คุยกันไง
เอาเหรอ
ใช่ก็ก็มีบางบางวันที่คุยกันบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้คุย
แล้ว
ไม่ได้คุยประจำไม่เขาอาจจะหาซื้อ
แต่ว่านางเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิทแจ็คกี้ใช่
เป็นเพื่อนสนิท แล้วทำไมมันต้องไปหาซื้อเค้กแล้วมาช่วงมืดๆวะมันเป็นอะไรวัน มัน
เห็นอยู่เห็นอยู่
วันนั้นใช่ป่ะใช่ป่ะที่มันแบบ
ใช่เพราะว่าวันเกิดหนูนางไม่ว่าง
อ๋อเหรอก็เลยมามาโผ่ล่ทีหลัง
ใช นางก็เลยมาเที่ยงคืนของวันเกิดไง
โอ้โห
โอ้เขาลงทุนนะ
เซอร์ไพรส์เป็นคนแรกนางว่างี้
มา
สนิทจริง
คือมันมีวิธีนะ
อันนี้เขาเขาเรียกว่าเพื่อนกันแบบไหนคะพี่วิลลี่
ไม่พี่ไม่แน่ใจเลยอ่ะ
พิเศษนะ
น้อง
รอเที่ยงคืน
มันน่าจะเป็นเพื่อนสนิทนะแต่สนิทที่สุดในวงการแล้วแบบไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนคนอื่นเขาจะน้อยใจเพื่อนเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนรัก
เออเดี๋ยวคน เป็นเพื่อนรักเลยนะอ่ะ
ใช่
เขาจะไหลไปถึงไหน
เกมต่อไปของเราคุณต้องตั้งสติให้ดีดูกันให้ชัดๆนะครับแล้วเรียงกันให้ได้ครับละครดังหลังเต๋า ทีมนี้ได้เล่นก่อนเพราะเกมสุดท้ายคุณชนะมา
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณทั้งสี่คนนะครับจะมายืนอยู่ตำแหน่งนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเดี๋ยวทีมงานของผมจะเอาเต๋ามาส่งผมให้คำใบ้ปุ๊บคุณถือเต๋าคุณสลับที่กันจนสะกดมาให้ได้เป็นชื่อละครเรื่องนั้น
ค่ะ
นะครับพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญมายืนตรงนี้ได้เลยครับ
มา
ครับประจำที่เรียบร้อยเอาเต๋าออกมา
ส่วนเต่ายิ่งใหญ่มาก มันต้องมาคล่อมอย่างนี้เลยเหรอ
ดูให้แอบดูกันก่อนครับว่ามีคำว่าอะไรบ้างและสะกดให้ถูกพร้อมแล้วเตรียมตัวเราจะเริ่มด้วยคำใบ้ที่ชื่อว่าภาคต่อของละครรักย้อนเวลาที่โป๊ปเนี่ยต้องแสดงถึงสามตัวละคร
พรหมลิขิต
พรหมลิขิตถูกต้องพรหมลิขิตสะกดไง
ผมผมลิขิตลิขิต
ใครมีพรมใครมีอะไรบ้างคะ
พรหมลิขิต
ลิกนี่หอรอ
วินลิขิตคิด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 ลิขิต
พอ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 รอพอรอ
ลิขิตลิขิต
พอรอ
พอรอคือ
พอรอผมแม่ไปทางนู้นแม่ไปทางนู้นลิขิต
พี่คิมพี่คิมแอนแรก
แม่ไปทางนู้นอ่า
ไหนพอรอพอรออยู่ไหนพอรอ
แล้วมันเหลืออะไรอ่ะ
พอรอ
ลิขิต
พอรอ
ลิขิต
พอรอพรหมลิขิตถูกต้อง
พอรอผมลิขิต โอเค
การดิ้นรนของหนุ่มชาวนาที่ต้องหาเงินสิบหมื่นมาขอแต่งเมีย
มนรักลูกทุ่ง
มนต์รักลูกทุ่ง
มนรักลูกทุ่ง
มนรักลูก
สะกดไงครับมนต์รักลูก
มนรัก
รักลูกรักลูกใครมีมนมน
ทุ่ง
ผู้มน
มน
มนอยู่นี่มน
อ่ะ
มนโอเครักกอไก่
มน
รักไหนว่าลูกนี่กอไก่
กอไก่เออลูกทุ่ง
ถูกต้อง วลีฮิตของเรื่องคือเฮาจะกินแกงหอย
เขาจะกินแกง
อ่ายาย่ายาย่า
กินกันสลอง
กินกาสลอง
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 กลิ่น
แล้วกินยังไงกินก่อน
นี่กินเราอยู่นี่กอรออยู่นี่กอรอกลิ่นอยู่นี่กลิ่นนอนหนูไป
ของฉันมีแต่ตัว
กลิ่น
นอนหนู
อักษรจ้ะ
กาอยู่ไหนกาสลอง
กาสลอง
นอนหนูอยู่ไหนนอนหนูใครมีนอนหนูอยู่ตรงนี้
อยู่ไหน
ออ่าง
ฉันมี
นอนหนูมีไหมนอนหนูตีกาถูกต้องสลองอยู่ทางนู้น
โอเค
ถูกต้อง การต่อสู้กับโรคภัยของคุณหมอแผนไทยยอดฝีมือในวัง
หมอหลวงไอ้
หมอหลวง
หมอหลวง
กูเล่นกูเล่น
โอ้โห เก่งมากเก่ง
หมอหลวง
ใครมีหอหีบหอ
มากพวกมึงเก่ง
หมอ
หีบ
มาก
รอ
หลวง
หอหีบ
หลวง
หอมออะ
หมอรอ
หอมอ
หลวง
ออดิออยู่ไหน
ออ่างออ่าง
หมอ
อกับหอหีบ
ออ่างไม่มี
ออ่างอยู่นี่
มันมันเป็นมอแม่
หอหมอ
หอมอหอหีบอย่างเดียวหอหีบอย่างเดียว
เน่แจ็คกี้เอาหอหีบมาแจ็คกี้เอาหอหีบมา
เออเออโอ้ทิ้งเลยพี่คิมครับ
อ๋อ
โอ้จริงเหมือนจะไม่จริงใจเหมือนจริงใจ
ถูกต้อง เรื่องราวความรักวุ่นๆที่เจ้านายและลูกน้องแอบปิ๊งกันผ่านโปรแกรมแชท
อะไรทามอ่ะอะไรทาม
แอบรักออนไลน์ถูกต้องแอบรักออนไลน์เก่งมาก
ออนไลน์ ไม่ใช่ยังไม่ อยู่ตรงนี้ออนไลน์อยู่นี้ออ่างสองตัวอยู่ตรงตรงนู้น
หมดเวลา
นี่ต้องแจ็คกี้ต้องมาตรงเราคุณแจ็คกี้ต้องมาตรงเรา
ไหนวะออนไลน์ไหนวะ แอบรักนี่ไง
แอบรักออนไลน์มันจะเรียงยาก
แอบรักเนี่ย ต้อง
แอร์มีแอร์มีแอร์ผม
นิดนึงพอแยกตัวอักษรปุ๊บนี่โอ้โหยากเลยนะ
แอบ เราจะต้องแอบเงี้ย
มันจับมันจับแยกอัน
แอบเงี้ย
นี่ไงออนไลน์
และทีมคุณนะครับได้ไปสี่ข้อคูณสองเท่ากับแปดบวกของเก่าอีกสิบห้านะครับตอนนี้นำอยู่ยี่สิบสามคะแน
ว้าว เย้
น
นี่นี่นี่เออยังไงยังไง
เป็นไง เป็นไงดูดู
มีหัวด้วย
อยู่อยู่
เจอหน่อย
อยู่อยู่ดีๆวินก็เก๋าแล้ว
เออ
นำแล้วนำแล้วยี่สิบสามคะแนนรู้วิธีการเล่นแล้วนะ
รู้แล้ว
เหลือเวลาของพวกคุณแล้วต้องลองเรียงละครให้ได้สะกดให้ถูกแล้วกันอย่าให้เขาแซงนานพร้อมไหม
ได้ค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่ครับเชิญ พร้อมแล้วเอาเต๋าออกมา
เหยียบมาเอาชนะ
มาข้างบนแล้วครับ นี่
รอเรือ ก้า
ลองดูให้ดีครับว่ามันมีละครเรื่องอะไรบ้าง พร้อมนะครับพวกเราคำใบ้คือความรักมืดมนของสาวขี้เมาที่มีชื่อว่าลำยอง
ทองเนื้อเก้า
ทองเนื้อเก้าทองเนื้อเก้าสะกดไงฮะ
ทองทองอยู่นี่ทองอยู่นี่
ใจเย็นท้องท้องท้อง
เฮ้ยผมมีเนื้อผมมีเนื้อผมมีเนื้อ
ท้องเนื้อเนื้อ
นี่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 
ทองเนื้อเก้า
เก้าเก้าเอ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 ยูยูยูเก้า
นี่นี่เอเอเอนี่
เก้าเก้าเก้ามีป่ะ
เก้าเก้า
เก้าถูกแล้ว
ขอโทษ
ละครรักโรแมนติกของทายาทร้านทองที่มีพ่อเป็น
มาตาลดา
แอลจี บี ทีคิวพลัส
มาตาลดาเราอยู่มามาเรามา
มีอามีอาผมมีอาผม
อ่า
มามา
มีอา
มาตาลดาสะกดไง
เรามามา
มาตาตาตาผมมีตา
มามาตาละ
มาตา
ละละดา
ลาดาลาดาพี่มีลาดาปะ
ยูยูยูอันสุดท้ายเออ
มาตา
นี่นี่นี่ลาดาลาดาลาดา
ใช่
เขาไวมากเลยอ่ะ
ความรักความแค้นในดินแดนชุมแสงของแม่ผัวชื่อย้อยกับลูกสะใภ้ที่ชื่อเรนู
อ่ะ พี่เรนูอ่ะพี่ใหม่เจริญปุระ
ชื่ออะไรฮะละครเรื่องอะไรนะ
ชื่อเพลงอะไรนะ
บ้านนี้มีรัก
กงกรรมถูกต้องกงกรรม
กงกกง กงกงกงไก่กอไก่กอไก่
กกรกร
นี่มีล้อมอล้อมอล้อ
กอไก่
เก่ง
มอ
กรกรก
มาก
กงกงกง
ร
กงงองูเอาเอา
กง มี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 
กงกงอยู่ไหน
กง
ใครมีกอไก่กอไก่
กำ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 
กง
ไม่ใช่นั่นงกนั่นงกกรรมกรงกอไก่
ไม่ใช่ กรง
ก็ไก่ตัวเดียวเหรอ ไม่มี
เอา
ของคุณเปล่าของคุณอันไหนของคุณมีกอไก่ตัวเดียวเปล่า
เฮ้ยผมถูกแล้วรอมอเนี่ย
แพ้แล้วมั้ง
รอรอแล้วงองูตัวเดียว
เอ้ยเนี่ยเนี่ยมาข้าง
แพ้แล้วมั้ง
เออ
หน้า
อ๋อเราอยู่ตรงเราอยู่นี้
อ๋อนี่นี่นี่
รอรอมก
อันนี้เหรอ
กรม
กร
กรง
ต้องมีรอเรือ
งองู
รอเรือเดียว
รอเรืออันเดียวอยู่นั้น
เนี่ยนี่ไง
เอาอันนี้อันนี้หายไปไหนแล้ว
ไม่มี
เอ้ยเมื่อกี้
นี่ไงนี่ไงเออถูกต้อง
เออเออ
ละครจุดกำเนิดวลีฮิตอเจ้า
บุพเพบุพเพ
บุพเพ
บุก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 แม่สันนี่นี่บุพเพ
บุพเพสะกดไงบุพเพสันนิวาส
วาดวาดวาด
บุพเพอารวาสสะกดไงไม่ใช่
พี่ถืออะไรอ่ะ
ของเนาะ
บุพเพสัน
นี้อันนี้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 หานี้ดิ
ใช่ใช่
วาดอ่ะนี้อ่ะ
อ๋อนี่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 
นี้อยู่ไหนนี้
เออ
เออ
เฮ้ย
ฉากในตำนานตบกันที่หน้ากระทรวง
แรงเงา แรงเงาแรงเงา
แรงเงา
แรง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 
แรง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 
มีเงา
แรงอยู่ยังเดี๋ยวเราต่อกัน
เป็นเป็น
หมดเวลา อ้าววางลงได้เลยครับวางไว้กับพื้นได้เลย
ยากนะยากกัน
ใช่เลย นี่เลยนี่เลย
ฮะกว่ามันจะสะกดกันได้ไงมันไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ
ไอ้กอไก่เนี่ยไอ้กอ
ได้อยู่ได้อยู่
ก็เพราะว่าพอมันแบ่งปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้แบ่งเป็นคำๆไงมันแบ่งผ่าตรงกลางเลยนะฮะทีมเขาถึงจะได้สี่ทีมคุณก็ได้สี่เหมือนกัน
เฮ้ย
คุณผู้ชมเสมอกันต่อไปครับยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม